อย่างที่เห็นเดี๋ยวนะไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมอย่างนี้เนอะก็จะเห็นว่าซื้อกล้องมาหลายตัวมากนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าลุงแมวก็ไม่มีเงินซื้อกล้องเป็นแสนนะแต่ก็พยายามจะซื้อกล้องที่ตัวเองพอจะซื้อได้ที่สุดนะครับแล้วก็ซื้อมาจริงๆก็ 4-5 ตัวแล้วเหมือนกันเนอะบางอันเนี่ยใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะครับบางอันก็ใช้เป็นกล้องหลักมาถึงตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับหลายปีแล้วก็ยังใช้อยู่นะในวิดีโอนี้เนี่ยก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำช่องนะซื้อกล้องอะไรดีนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆนะแล้วก็ไม่ได้ คิดจะมาขายนะครับแต่ถ้าเกิดจะช่วยซื้อก็ได้นะถ้าเกิดใครสนใจนะครับลุงแมวก็ใส่ลิงก์ไอตัว กล้องที่ลุงแมวอยากจะแนะนำไว้ที่ตรงตัวตะกร้านะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาขายนะย้ำเลยนะครับก็แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ต้องซื้อกล้องก็ได้นะก็พยายามจะคุย การเริ่มต้นนะครับในการทำตัวช่องหรือว่าทำคอนเทนต์ไปด้วยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเนอะแรกเริ่มก่อนเลยเนี่ยก็คือว่าลุงแมวคิดว่า จริงๆแล้วคอนเทนต์เนี่ยมันก็มีหลากหลายแนวเนอะแล้วก็แน่นอนว่าพอหลากหลายสไตล์เนี่ยมันก็คงไม่เหมือนกันนะครับในการที่เราจะใช้อุปกรณ์อย่างเช่นว่า ของลุงแมวเองเนี่ยนะก็จะเป็นสาย Daily Upload นะครับก็คืออัปโหลดแทบจะทุกวันเนอะแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็น Talking Head ก็คือคุยกับท่านผู้ชมแบบเนี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมี vlog บ้างเล็กน้อยก็คืออาจจะแบบถือกล้องออกไปคุยนอกสถานที่นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะอยู่ นิ่งๆแบบนี้นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยลุงแมวก็มีความพยายามนะในยุคแรกๆนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะเป็นหลักเลยนะครับอย่างเงี้ยก็คือตัวSony ZV-1 นะครับอันนี้คือรุ่นแรกเราซื้อมา2ตัวนะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันก็จะต้องมีพวกไมโครโฟนนะครับแล้วก็ไมโครโฟนจริงๆถ้าเกิดใครติดตามเนี่ยลุงแมวก็จะมีไมโครโฟนหลายตัวมากนะครับในการซื้อมาใช้เนะ แล้วก็ ภาพสวยมากนะครับคือมันเป็นกล้อง เรียกได้ว่าไงกล้องรุ่นเริ่มต้นนะราคาประมาณ 20,000 ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 20,000 กว่าบาทแต่ว่ามันสามารถทำให้หน้าชัดแล้วก็เป็นโบเก้นะหลังเบลอได้นะครับซึ่งกล้องที่ลุงแมวถืออยู่ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าก็เป็นกล้องที่ลุงแมวใช้ เยอะที่สุดในช่วงนี้นะแล้วก็จะใช้เป็นกล้องหลักต่อไปเดี๋ยวคุยว่าเป็นกล้องอะไรนะ อันที่2นะครับก็คือจะเป็นพวกกล้องเรียกว่า Action Cam ก็ได้นะมีหลายตัวมากนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเล็กๆนะอันนี้อะไรวะ DJI Action สักรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกนะนี่มีตัวนี้ด้วยนะครับ Insta Go 3 นะครับแล้วก็มี Insta Go 2 ก็มีนะมีตัว X5 นะครับ Insta Insta360 X5 เดี๋ยวนะ นี่ตัวนี้ก็มีนะครับ นี่เป็นกล้อง 360 เลยนะ แล้วก็มีตัว DJI เหมือนกันนะ Osmo Pocket นะครับ อันนี้ซื้อมานานละสมัยก่อนแล้วนี่ก็มีเหมือนกันเนอะ คำถามคือกล้องพวกนี้ได้ใช้หรือเปล่านะครับ ก็หลักๆเลยคือ ได้ใช้ไหมก็ได้ใช้แหละ แต่ว่ากล้องพวกนี้บางอันมันก็นานมากแล้วนะหลายปีแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวมาตรฐานของ กล้องในปัจจุบันเนี่ย พวกกล้อง action นะมันก็ มีทั้งรุ่นที่แบบภาพชัดภาพไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าที่ลุงแมวยังไม่ค่อยใช้มันเป็นหลักเท่าไหร่หลักๆเลยเนี่ยก็เพราะว่า ภาพมันไม่ค่อยชัดมากนะครับ คือชัดในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความละเอียดว่ากี่ K กี่ K นะ แต่มันเป็นเรื่องคล้ายๆกับว่ามัน คุณภาพของภาพที่ออกมามัน อะไรอะถ่ายในที่แสงน้อยแล้วหน้ามันมืด หรือว่ามันดูไม่คมชัด หรือว่ามันดูแล้วมันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่อะไรทำนองอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้ก็เป็น อีกประเด็นหนึ่งเนาะ แต่ว่าในกลุ่มนี้ทั้งหมดที่เคยใช้มาเนี่ยลุงแมว happy กับตัวนี้นะครับ ตัว Insta 360 X5 ตัวนี้มากทีเดียวนะ แล้วก็เป็นกล้องที่ใช้อยู่ก่อนหน้านี้ เป็นหลักเลยเวลาจะเน้นแบบคุย Talking Head นะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงที่ดีมากนะ ตัวไมโครโฟนของเขาดีมากนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ ไมโครโฟนเสริมเลยนะ เนี่ยถือกล้องใกล้ๆแบบนี้นะ แล้วก็สามารถคุยได้นะครับ แล้วก็จริงๆภาพก็โอเคมากนะ ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่มีนะ ก็คือถ้าเกิดลุงแมวใช้เนี่ยลุงแมวใช้เป็นโหมดเขาเรียกว่า Single Lens Mode นะครับ ก็คือเป็นโหมด คล้ายๆกับเราใช้เป็นกล้องธรรมดาแบบถ่ายมันก็จะกลายเป็น2เลนส์ใช่ไหมถ่าย2ด้านได้นะ เป็นกล้องธรรมดานะครับ แต่ว่าปัญหามันคือมันไม่มีตัว HDR นะ เวลาเราถ่ายอย่างเงี้ย มันก็จะไล่ระดับของแสงของความขาวไม่ได้นะ มันก็จะรู้สึกแบบมืดๆไปหน่อย หรือว่ามันจะเว่อร์ๆไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ พอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะลุงแมวพบว่าการที่เป็น Talking Head อ่ะ คือเราจะไม่ได้ใช้ เรื่องของภาพเท่าไหร่ คือในความหมายคือว่าภาพเนี่ยถ้ามันดีประมาณนึงนะ คือดูหน้าตาออกไม่ย้อนแสงเนอะถ่ายในที่มืดได้นะ ก็น่าจะโอเคแล้ว แต่มันอาจจะไม่ได้สวยงามมากในความหมายที่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหน้าชัดหลังเบลอหรืออะไร มากนะครับ แต่ว่าหลักๆที่ลุงแมวต้องการเนี่ยคือใช้ง่ายนะครับ เปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะ แล้วก็ไมโครโฟนดีก็คือลุงแมวไม่ต้องการแบบต่อไมโครโฟนอะไรๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเปิดมาปุ๊บอัดเนี่ยแล้วสามารถเอาตัวไฟล์ตรงเนี้ยนะเข้าไปที่ตัว PC นะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะ จนในที่สุดเนี่ยลุงแมวก็เลยมาเจอตัวกล้องตัวนี้นะ Insta 360 Ace Pro 2 นะครับผม คือ ถามว่ามันดียังไงใช่ไหมจริงๆลุงแมวชอบ character นี้เนี่ยมาตั้งแต่ Insta 360 X5 ตัวนี้แล้วนะ มันดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดสำหรับมือใหม่หรือแม้แต่คนที่ทำมานานๆน่ะเวลาท่านผู้ชมลองจินตนาการว่าตัวเองจะคุยใช่ป่ะ กับกล้องเนี่ยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าลุงแมวพบว่าเวลาเราคุยอย่างเงี้ยดูภาพอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบหันหน้ามาหาตัวเราเงี้ยเนาะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหคิดดูแล้วเราก็พูดบลาบลาบลาอะไรเงี้ยมันจะมีความเกร็งนะครับต่อให้ลุงแมวทำมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยลุงแมวก็ยังรู้สึกว่าทำแบบนี้มันอย่างเกร็งนะมันอย่างเกร็งนะครับแต่ว่าพอทำกับตัว Insta 360 X5 เนี่ยลุงแมวพบว่าลุงแมวไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่คือเหมือนกับพูดได้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติพูดแล้วสบายใจนะซึ่ง คิดว่าอันนี้เกิดจากการที่มันเป็นกล้องเล็กมั้งแล้วมันดูไม่เป็นกล้องเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็รู้สึกสบายในการพูดอะและลุงแมวว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมือใหม่นี่ยิ่งโอ้โหถ้าเกิดท่านผู้ชม ลองอัดดูนะจะรู้เลยนะมันจะมีความเกร็งเช่นกดอัดแล้วก็พูดรู้สึกพูดไม่ดีก็เลยกดหยุดอย่างเงี้ยแล้วอัดใหม่วนไปวนมาอะไรเงี้ยนะคือมันจะมีความเกร็งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นกล้องที่สำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยลุงแมวมองว่ามันคือกล้องที่เรารู้สึกว่าเราถ่ายแล้วมันสบายนะเราถ่ายแล้วเราพูดได้เราสามารถมองไปที่เลนส์ได้แล้วเรารู้สึกว่า เราควบคุมมันได้นะครับซึ่งสำหรับลุงแมวเนี่ยมันเป็นกล้องขนาดเล็กแบบนี้นะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคล้ายๆกันนะครับก็คือที่เขากำลังเพิ่งเปิดตัวนะ DJI Action 6 มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่านั้นลุงแมวยังไม่ได้ลองนะเขาบอกว่าเลนส์เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนตรงหน้าชัดเนี่ยแล้วข้างหลังมันน่าจะเบลอไปอีกนิดนึงได้มันมีเลนส์มุมแคบมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัว Insta360 Ace 2 Pro เนี่ยก็กำลังจะมีแล้วเหมือนกันนะครับเป็นชุด ขายเล็กๆกันนะเป็นเลนส์ครอบแยกแรกเราก็จะชัดนะแล้วก็หลังเราก็อาจจะเบลอกว่านี้นิดนึงก็จะให้ feel คล้ายกับตัวกล้องใหญ่นิดนึงนะแต่ความเด็ดเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่ตัว สำหรับลุงแมวนะก็คือไมค์ที่ดีนะครับถามว่าไมค์ตัวนี้กับไมค์ตัว X5 ไหนดีกว่ากันนะไมค์ตัว X5 ดีกว่านะครับถ้าเทียบกับตัว Insta360 Ace Pro 2 เนี่ยแต่ว่า ความที่คุณภาพของภาพอ่ะมันดีกว่านะลุงแมวก็เลยรู้สึกว่าลุงแมวชอบInsta Ace Pro 2 มากกว่ามันมี HDR นะมันดูแบบไล่เฉดแสงดีแล้วก็ที่สำคัญเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือตอนที่ถ่ายตอนกลางคืนนะถ้าเกิดกล้อง Action Cam ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอาไม่ค่อยอยู่นะแต่ว่าตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับทำให้เกิดความลื่นไหลอะไรใดๆนะส่วน เรื่องราคาด้วยอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งคือตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่ลุงแมวใช้ถ่ายอยู่ตรงเนี้ยนะซึ่งเดี๋ยวลุงแมวจะเอารูปตอนแกะกล่องอะไรใส่ให้ดูตรงนี้ด้วยเนี่ยราคามันตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเองมั้งชุดเริ่มต้นเลยนะครับที่มีตัวกล้องนะแล้วก็น่าจะมีตัวกล้องอย่างเดียวไม่มีไม้นะ 9,000 กว่าบาทซึ่งรู้ไหมว่ามันดีมากพอสำหรับ หลายๆคนนะครับที่อยากจะลองเอามาใช้นะ ว่าแบบเฮ้ยมันทำงานยังไงนะครับหรือว่าอยากจะลองเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันทำงานยังไงทีนี้ถามต่อว่าแล้วไอ้กล้องเนี่ยมันสามารถใช้เป็นกล้องเดียวเลยได้ไหมนะไม่สามารถไม่ต้องใช้กล้องอื่นได้ไหมจริงๆอ่ะมันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเอาไปรีวิวของอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเป็นรีวิวแบบถ่ายของจริงจังนะในความหมายลุงแมวคือไม่ใช่แบบแค่ถือออกมาแล้วก็ให้ดูอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แล้วนะมันก็เห็นไหมแต่ว่าพอเราเริ่มเอามาโฟกัสชัดๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันจะเป็นกล้องแบบกล้องเก็บบรรยากาศมากกว่ามุมกว้างๆนะมันก็เลยไม่ อาจจะตอบสนองตัวนั้นเท่าไหร่นะครับตัวเลนส์เองเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ถ่ายเจาะเท่าไหร่นะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันสามารถแบบ tap หน้าจออย่างนี้ เนี่ยมันก็จะซูมเข้ามาอย่างนี้ได้นะครับมันก็จะมีระยะใกล้เข้ามาอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะซูมถอยกลับไปนะแต่ว่าลุงแมวก็ยังแนะนำว่ามันน่าจะเป็นสำหรับ Talking Head มากกว่านะถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะเอามาถ่ายเจาะเนี่ยก็น่าจะใช้กล้องที่2ง่ายๆนะเช่นโทรศัพท์มือถือตัวนี้มันก็มีหลายเลนส์นะครับแล้วก็จะมีเลนส์ถ่ายใกล้มาให้ด้วยหรือว่าอีกหน่อยตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลนส์คล้ายๆเป็นเลนส์เสริมนะเข้าใจว่าเป็นแม่เหล็กแปะเข้าไปที่ตัวเลนส์เดิมที่เรามีเลยมันก็จะเป็นเลนส์ถ่ายระยะใกล้อันนั้นก็จะเอาถ่ายได้ใกล้มากขึ้นนะครับจะใช้ตัวนั้นก็ได้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ากล้องมันไม่ล้มคือถ้าเกิดสมมติเป็นกล้องอื่นๆนะครับเวลาลุงแมวถืออย่างเงี้ยแล้วสมมติลุงแมวเอียงกล้องนิดนึงอ่ะมันจะมีแบบอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าเป็นกล้องอื่นๆนะมันจะถ้าเกิดสมมติลุงแมวถือไม่ตรงนะถือแบบเอียงแต่ไม่ได้เอียงเยอะนะเอียงไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความภาพเอียงคนดูก็จะเวียนหัวนะครับแต่ว่าตอนนี้อันนี้มันรักษา ระดับของเส้นขอบฟ้านะต่อให้เราถือเอียงนะครับต่อให้เราแบบเคลื่อนอะไรยังไงเนี่ยมันก็ยังมีความตรงอยู่ซึ่งอันนี้เป็นคุณภาพภาพที่ดีนะภาพที่ดีในความหมายของลุงแมวเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของ ภาพชัดภาพสวยอะไรมากเนาะเพราะว่าอันนั้นมันอาจจะเป็นอีกระดับหนึ่งแต่ว่าในความหมายของลุงแมวคือเวลาคนดูแล้วเขารู้สึกไม่เวียนหัวเช่นท่านผู้ชมดูมาถึงตรงนี้นะ ลุงแมวไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับใช้มือถือถ่ายแล้วมันก็เบามากปกติลุงแมวจะไม่ใช้แบบนี้เท่าไหร่เลยอันนี้เปลี่ยนมือนะคือ เพราะว่าก็อยากให้มันนิ่งๆนะแต่ว่าเนี่ยก็คืออันนี้มันเล็กมากนะครับเล็กถึงขนาดว่าเราสามารถจับถือแบบนี้ได้แล้วก็แน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะถ้าเกิดเรา vlog นะเราก็สามารถเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับคือถอดแล้วก็เดินถือไปไหนมาไหนตอนไหนนะครับซึ่งลุงแมวก็จริงๆเหอะตอนที่ซื้อใหม่ๆก็ ซึ่งประมาณจริงก็ไม่นานนะไม่เกิน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ลองเอาไปถ่ายดูนะที่ห้างเลยนะครับที่ Airport ตอนซื้อเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะโอเคตอนนี้เราลอง test ดูนะครับ vlog ด้วย ตัวกล้องตัวนี้นะ Insta Ace Pro 2 นะ มือลุงแมวมันต้องไปบังไมโครโฟนแน่ๆเลยเมื่อกี้มันต้องถืออย่างนี้เนาะ อู้กว้างมากสะใจมาก ก็ นี่ครับคุณภรรยาเดินตามมา นี่อยู่ที่ Airport Plaza นะอันนี้เป็นครั้งแรก เฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดีโอ้โหแล้วภาพนี้คือแบบถ้าดูจากตัวกล้องนี่คือแบบ stunning สุดๆว้าว ลุงแมวว่ามันก็เป็น กล้องสำหรับ vlog นะแล้วก็ Talking Head ได้แล้วก็ราคามันดีมัน 9,000 กว่ามันน่าลองแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบตัวนี้กับโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงบ้างเนอะคือตัวเนี้ยลุงแมวคิดว่าไมโครโฟนมันดีกว่าโทรศัพท์มือถือที่ลุงแมวใช้อ่ะมันก็คือ Samsung Ultra S24 มั้งก็จริงๆมันเป็นโทรศัพท์มือถือที่แพงกว่ากล้องตัวนี้อีกนะแล้วก็เลนส์อะไรจริงๆก็อาจจะเรียกได้ว่ามีเลนส์หลายขนาดแล้วก็น่าจะดีกว่าแต่ปัญหาของมันคือมันเป็นกล้องหลังนะครับที่เลนส์มันดีนะถ้าเป็นกล้องหน้ามันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่านะแล้วก็ ตัวไมโครโฟนเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับตัวนี้นะครับซึ่ง จริงๆถ้าเริ่มต้นจริงๆอ่ะใช้ตัวนั้นก็ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องมีการซื้อไมค์มาต่อเพิ่มอะไรเงี้ยสำหรับลุงแมวมันวุ่นวายไงเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้แบบ การต่อเชื่อมที่น้อยที่สุดนะแล้วก็ flow ที่สุดอย่างเงี้ยคือพูดอย่างนี้มันจะดูเวอร์ๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมลองทำดูท่านผู้ชมจะเข้าใจ มันมีความ suffer อยู่เวลาเราเห็นอุปกรณ์แล้วมันมีต่อเลยเยอะๆหรือว่ามันจะมีความรกรุงรังในหัวมันทำให้เราไม่อยากทำมันไม่ง่ายอะไรเงี้ยครับมันสำคัญนะความเป็นแบบเหมือนความง่ายใน workflow ตรงนี้ในเรื่องเสียงปัจจุบันเนี่ยในแอปตัวตัดต่อที่เรามาใช้ CapCut เนี่ยมันก็จะมีตัวเสียงนะครับที่ดันขึ้นมาอีกนะคือเพิ่มคุณภาพของเสียงได้มันเป็นแบบ enhance voice อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะก็ทำให้เสียงมันดีขึ้นได้ซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายอะไรก็พอไหวแหละมันก็แบบตัดเสียงรบกวนอะไรไปได้อีกประมาณหนึ่งนะแต่ว่าไม่ว่ายังไงอ่ะคือซอสของเสียงมันน่าจะต้องดีประมาณหนึ่งหรืออาจจะเป็น step นี้ลองถ่ายจากมือถือก่อนนะครับไปสักระยะถ้ารู้สึกว่าทำบ่อยนะทำเป็นประจำก็อาจจะลองตัวนี้ก็ได้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าอยากจะไปสายแบบสวยงามอัปเกรดเนาะก็อาจจะไปสายแบบ ZV-1 แบบนี้มันมี ZV-E10 หรืออะไรรู้ไหม <laughs> ไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีอีกหลายตัวทีเดียวนะที่เขาออกมาอันนี้ก็นานแล้วเนอะแล้วถ้าจะไปกว่านั้นก็อันนี้แล้วแต่ละกล้องโปรกล้องอะไรซึ่งอันนั้นลุงแมว ยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะเพราะว่าจริงๆก็คือถ้าเอากล้องทุกตัวที่ซื้อมารวมกันนะก็น่าจะพอซื้อได้สักตัวหนึ่งแต่ว่า มันยากอะมันใช้ยากสำหรับลุงแมวนะเราก็เป็นครีเอเตอร์มือใหม่ซะด้วยถึงแม้จะทำมาเป็น10 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่คุ้นชินกับการใช้กล้องใหญ่ๆสักทีนะก็ยังก่อนนะได้ยังก่อนนะ โอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับใครใช้กล้องรุ่นไหนอยู่นะแล้วเป็นยังไงบ้างนะหรือว่าตามหาอะไรก็มาแบ่งปันประสบการณ์การเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่กันไปแล้วสวัสดีครับ